ปัญญาประมาณ2 ชั่วโมงไปแล้ว14เสียไปแล้ว14จากโรคหัวใจอย่างเดียวซึ่ง โรคหัวใจเกิดจาก ปากอย่างเดียว ร่างกายของทุกคนนะครับ ประกอบด้วยอาหารสร้างจากอาหารที่ตัวเองทานเข้าไปไม่มีร่างกายของใครสร้างจากยาแก้อักเสบไม่มีร่างกายของใครสร้าง มีร่างกายของใครเลย สร้างจาก สารต่างๆที่เราไม่ได้กินเป็นอาหาร ทุกวันนี้เวลาเราป่วยเราไปกินพาราแก้ปวดหัวเวลาเราเจ็บคอเรากินแอมม็อกซี่ไปแก้เจ็บคอเวลาเราปวดหลังเราไปซื้อโวลทาเรนมาทาเวลาเรา ปวดหัวเข่าเราไปโรงพยาบาลเอายาโมบิกเอายาโวลทาเรนอินโดซิดมากินผิดหมดเลยครับเพราะว่า ข้อเข่าของทุกคนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามสร้างจากอาหารที่ตัวเองกินปัจจุบันฝรั่งมันวิจัยว่าข้อเข่าของทุกคนในโลกนี้องค์ประกอบสำคัญคือโปรตีนกับซัลเฟอร์ เพราะฉะนั้นถ้าอยากแก้ข้อเข่าอักเสบ ต้องกินโปรตีนให้ถูกและต้องกินซัลเฟอร์ คำว่าซัลเฟอร์หรือกำมะถันมีอยู่ในอาหารไทยดังต่อไปนี้ครับกระเทียมหอมแดงขิงขมิ้นขาว เพราะฉะนั้นปัจจุบันผมแนะนำให้ทุกคนที่เป็นข้อเข่าปวด ใช้ ขมิ้นชันแคปซูลหรือจะกินขิงสดหรือจะกินกระเทียมสดหรือจะกินหอมแดงสด จะแก้ปัญหาเรื่องเข่าร่วมกับมะนาวแล้วก็โปรตีนนะครับ อันนี้ผมต้องยกตัวอย่าง ที่ต่างประเทศนะครับปัจจุบันเขาพบว่า เด็กในแคลิฟอร์เนียสอบตกเรื่องสุขภาพอันนี้เอาจากวารสารของประเทศเขาเองปีที่แล้วก็ปีนี้นะครับ เด็กอายุ10 ขวบ 80% นะครับ จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็คือเด็กมันจะบริหารกล้ามเนื้ออยู่3ที่คือกล้ามเนื้อลูกตากล้ามเนื้อปากแล้วก็มือสองข้าง ไม่ได้ทำอะไรมากกว่านั้นแล้วก็นั่งเฉยๆเพราะว่าจะเห็นว่ามียางมอเตอร์ไซค์อยู่รอบท้องเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าอายุ40 ปีก็จะเปลี่ยนเป็นยางรถ10 ล้อ ปัจจุบันนี้คือปัญหาสุขภาพของเด็กในสหรัฐอเมริกาเนื่องจากว่ากินผิดกินน้ำมฤตยูดำกินขนมแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกาย มันสะท้อนให้เห็นสิ่งที่เราคุยกันเมื่อกี้ครับว่าร่างกายคนมันประกอบจากสิ่งที่ตัวเองกิน ถ้าปัจจุบันร่างกายเป็นอย่างไรอันนั้นเป็นผลจากที่ตัวเองกินก่อนหน้านี้ ถ้าอยากจะพิสูจน์เรื่องง่ายๆที่ผมพูดนี้ผมแนะนำ2ประเด็นครับ ประเด็นแรก ถ้าใครอยากจะสับประงกตอนบ่ายอยากจะ
อืม
ง่วงตอนบ่าย2 โมงอยากจะนั่งไม่ไหวนั่งไม่ติด
พับไม่ทัน
อันนั้นเป็นผลจากกาแฟเมื่อเช้า หรือหวานเมื่อเที่ยง
โอ้ยแต่ละกรอบทุกเลย
วิธีง่ายๆที่จะทดสอบคือว่าเช้าขึ้นมากินกาแฟ2 ช้อน เสร็จแล้วพอ 11 โมงจะรู้สึกหิวจนมือสั่น
วางไม่กรอบ
เสร็จแล้วพอกินอิ่มเสร็จพอตอนบ่าย2 โมงจะรู้สึกว่าตัวเอง ง่วงเหงาหาวนอนยุกยิกยุกยิกนั่งไม่ติดแล้วก็
ไปไกลนะเนี่ย
อยู่ไม่สุขตลอดเวลา อันนี้เป็นผลจากกาแฟเมื่อเช้า
ขนมทองม้วนนี่ไปต่างประเทศนะ
ถ้าวันต่อไปเราไม่กินอาการเหล่านี้จะเบาลงหรือหายไป อีกอันหนึ่งที่จะทำกับอาการแบบนี้ตอนบ่าย
หิ้วขึ้นเครื่องไม่รู้จะขึ้นได้ไปเลย
2 โมงได้ก็คือว่าพอรู้ว่า
ถ้าหิ้วขึ้นเครื่องไม่ได้ก็แจกที่สนามบินเลยจบ
ผม ไม่ได้พูดถึงพระนะครับ อันนี้ผมพูดถึงคนอื่น
น่าจะหิ้วได้นะ
ทานขนมหวานสัก2ถ้วย ตกทานข้าวเที่ยงสมมติเช้าไม่ได้ทานอายุ17คุณแม่พามาว่ากำลังจะสอบเอนทรานซ์ปีนี้ แต่ว่าเด็กบอกแม่ว่านั่งเรียนตอนบ่าย ไม่รู้เรื่อง นั่งเรียนยังไงก็ไม่รู้เรื่อง มันปวดเมื่อยไปทั้งตัวเด็กพูดอย่างนี้นะครับ แล้วก็หงุดหงิดปวดเมื่อยไปทั้งตัว แม่กำลังวัยทองนึกว่าลูกตัวเองเป็นวัยทองด้วย ก็เลยพามาให้ผมคุย ปรากฏว่าซักไปซักมาตอนเช้าเด็กแอบกินกาแฟที่โรงเรียน เพราะกลัวว่าจะง่วงนอนแล้วเรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง เพราะตกบ่ายเด็กเป็นอย่างนั้นเลย ผมเลยบอกให้เด็กหยุดกาแฟตอนเช้า หลังจากหยุดกาแฟตอนเช้าบ่ายเด็กไม่มีอาการเหล่านั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นผลจากเราทำตอนเช้าหรือเที่ยงแล้วแต่ชนิดของอาหาร นั่นเป็นการทดสอบง่ายๆ ทีนี้ถ้าจะเอานานหน่อยนะครับ ถ้าจะเอานานหน่อยแบบให้เห็นผลระยะ2 วัน ขอให้ เค้กปอนด์หรือขนมหวานสัก5ถ้วย ฉันวันนี้ แล้วดู เวลาให้ดีนะครับ จับเวลาไปพอเลย 48 ชั่วโมงหลังจากฉันปั๊บ จะมีเหมือนสิวเม็ดเล็ก ๆ ขึ้นรอบปาก ในรัศมี2 นิ้วรอบปาก
Welcome นะคะ Welcome
ถ้าเมื่อไหร่นี้ได้ฉันหวานหรือมันเข้าไปเยอะๆ ก็จะเกิดสิวรอบปาก อันนี้พิสูจน์ได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ ทดลองได้เลย เรื่องที่ผมพูดมาทั้งหมด ร่างกายเราจะแปรปรวนหรือไม่แปรปรวนก็ตาม
ใส่เยิ้มๆเลย
ผมพูดเฉพาะร่างกายนะครับ ขึ้นอยู่กับอาหารที่เรากิน
โลโปรเนาะ
ภายใน2 วัน นับถอยหลังไป ติดเชื้อง่ายเป็นง่าย หลอดลมอักเสบภูมิแพ้หอบหืดข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคพุ่มพวงนะครับแล้วก็มะเร็ง
ทำมาไปให้เจ้านาย <laughs> ใช่ไหม เอาขึ้นเครื่องได้เปล่าวะ น่าจะได้เนาะถือขึ้นเครื่องไม่รู้เหมือนกัน
ผมเรียนว่าโรคที่อยู่บนแผ่นใสนี้เป็นโรคที่ปัจจุบันทั้งในต่างประเทศและประเทศไทยยอมรับกันอย่างชัดเจนว่าเป็นโรคที่เกิดจากการบริโภคอย่างเดียว
ถ้าถือขึ้นเครื่องไม่ได้นี่เสร็จเลยนะเนี่ยเสร็จสนามบินเลยนะเนี่ย ใครมีความรู้ช่วยบอกหน่อยแต่เคยถือไอ้นั้นไปนะ เคยถือข้าวเหนียวมะม่วงไปถือได้
มะเร็งออกคำสั่งให้ผมเปลี่ยนทั้งชีวิต ในอดีตเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเป็นนักแสดงเป็นผู้กำกับ
น่าจะได้นะเพราะเราใส่กล่องไปอย่างดีเนาะ
เป็นอาจารย์นะครับทำงานวันละ20 ชั่วโมง
ก็ถือขึ้นเครื่องเอาไปฝากเจ้านายกับเพื่อน
นะครับ ชอ
ที่ออฟฟิศ
บกินอาหารอยู่3 อย่าง ถ้าวันไหนทำงานหนักๆไม่ว่างจะกินแต่นม
ทำแผ่นใหญ่ๆเลยจ้า
แล้ว อาหาร จานเดี่ยวที่ชอบก็คือข้าวขาหมู ขนมที่ชอบมากที่สุดคือไอศครีม 2-3 ปีแล้วเขาเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง หลังจากนั้นเขาก็ต้องเลิก
อันนี้แบบเป็นออเดอร์ที่แบบ
ของที่ชอบทั้งหมด แล้วก็ปัจจุบัน4 ตัวนะครับ
<laughs> ของฝากจากเมืองไทยเลยนะจ๊ะ
ที่ผมใช้คำว่า4 ตัว เพราะว่ามันยังไม่ถูกมันไม่สมควรถูกเรียกว่า4 อย่างหรือน้อยอันตรายน้อยนะครับ ตัวแรกคือนมวัว นมวัวปัจจุบันเป็นสิ่งที่ในต่างประเทศ เขาได้พิสูจน์อย่างชัดเจนแล้วว่าเป็นของอันตรายหมายเลขหนึ่งในเด็ก
เขากินนมแพะกัน
นะครับ โทษหมายเลข2ครับนมหมายเลข2ตัวที่อยู่ที่2นี่คือหมายเลข1หวานหวานอันนี้อันตรายสำหรับกลุ่มอายุทุกอายุ นะครับหวานหวานในที่นี้หมายถึงอะไรบ้างหมายถึงขนมหวานผลไม้หวานน้ำหวานน้ำอัดลมและผลไม้เป็นอันตรายทั้งสิ้น
ไม่เบี้ยว
นะครับ เนยเทียมก็คือพวกขนมปัง เค้กคุกกี้นะครับ น้ำมันทอดซ้ำๆก็คือปาท่องโก๋ นะครับ ทอดมันที่ใช้น้ำมันทอดซ้ำแล้วนะครับ
เอาใหญ่ๆไปเล
ปกติน้ำมันที่จะไม่เป็นอันตรายคือน้ำมันที่ทอดไม่เกิน2
ย นี่
ครั้งเท่านั้นนะ
เอาไปฝากเพื่อน
ผมจะลงรายละเอียดเรื่องนมรณรงค์ให้ประชากรเขาเลิกกินนมเพราะว่านมเป็น
ที่ต่างประเทศ
ตัวอันตรายที่สุด ปริมาณนมที่ถูกต้องไม่ว่าจะพร่องมันเนยหรือไม่ก็ตาม ทุกคนควรกินนมสูงสุดแค่สัปดาห์ละ1 แก้ว มากกว่านั้นเป็นโทษนะครับไม่ใช่ประโยชน์ ในหนังสือเล่มนี้เขาแปลว่านมทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ นมทำให้เกิดโรคเบาหวานในผู้ใหญ่รวมทั้งเด็กด้วยนะครับและนมยังทำให้เกิดโรคกระดูกผุ ตัวสูงประมาณสัก180 กว่านะครับตัวสูงใหญ่มากเหมือนฝรั่ง ท่านมานั่งคุยกับผมมาบอกว่ามีลูกชาย2 คนเป็นสมาธิสั้นส่วนตัวและปัจจุบันยังกินอยู่ และส่งเสริมให้ลูกทั้ง2 คนกิน ท่านได้ยินจากเพื่อนเล่าว่านมทำให้เป็นกระดูกผุ นมทำให้เป็นโรคสมาธิสั้นในเด็กก็เลยแวะมาคุยกับผมว่าจริงหรือเปล่า ผมก็ตอบท่านไปสั้นๆว่าจริง คนที่กินนมและร่างกายสูงใหญ่นะครับเหมือน ร่างกายสูงใหญ่ไม่ได้สูงใหญ่จากแคลเซียมแต่ร่างกายสูงใหญ่จาก growth hormone ของสัตว์หรือฮอร์โมนที่กระตุ้นการเจริญเติบโตของวัว ผมเรียนนะครับว่า หลังจากคน คลอดออกมาจากท้องแม่พวก น้ำหนักเท่าไหร่ก็ตาม อีก3 เดือนข้างหน้า สมมติตอนคลอดนะ ไม่มากไม่น้อยกว่านั้นนิดหน่อยนะครับพูดง่ายคือภายใน3 เดือนน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นประมาณ3 กิโล แต่ลูกวัว เมื่อคลอดออกจากท้องแม่หลังจากนั้นอีก3 เดือนน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นประมาณ7รวม500 กิโลขึ้นไปในขณะที่คนประมาณ 50-60 กิโล เพราะฉะนั้นการที่เราเอาสารอาหารที่มีไว้กระตุ้นสัตว์ให้เจริญเติบโตได้อย่างมากมายขนาดนั้นมาให้เด็กกินจะทำให้เด็กมีโครงสร้างที่ผิดปกติไปจากสิ่งที่เด็กควรจะเป็น และโดยปกติแล้วลูกวัวกินนมแค่1 ปีแต่ลูกคนกินนมอย่างต่อเนื่องเป็น10 ปีเพราะฉะนั้นการกระตุ้นจากโกรทฮอร์โมนหรือฮอร์โมนกระตุ้นการเจริญเติบโตของวัวจะกระตุ้นเด็กคนนั้นอย่างต่อเนื่องและทำให้ร่างกายสูงใหญ่ ผิดไปจากเผ่าพันธุ์เดิมของ ข้อสำคัญ อันตรายมันเห็นได้ช้าเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่จะไม่ตระหนักและคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ อีกอันหนึ่ง ที่เขารายงานไว้ในหนังสือแพทย์ทางเลือก Alternative Medicine Digest ในสหรัฐอเมริกาปีที่แล้วนะครับ Milk Protein นะครับ หรือโปรตีนจากนม น่าจะเป็นสาเหตุของออทิสติก เด็กออทิสติก ADHD ย่อมาจาก Attention Deficit Hyperactive Disease นะครับ คือโรคสมาธิสั้น เพราะฉะนั้นในเด็กสมาธิสั้นปัจจุบันต้องเลิกนม ปัจจุบันเด็กยุกยิกยุกยิกอยู่ไม่สุขสาเหตุสำคัญเขาพบว่า โดยธรรมชาติแล้ว ลูกวัวเมื่ออยู่ในป่าคลอดออกมาเสร็จปั๊บมันจะต้องวิ่งได้ และก็ต้องวิ่งหนีหมาป่า แมวป่า เสือ สิงโต วิ่งหนีศัตรูมัน เพราะฉะนั้นในนมวัวของแม่จะมีสารกระตุ้นให้ลูกมันตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นพอคนเอานมมาให้ลูกตัวเองกินลูกตัวเองก็จะตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เหมือนอยู่ในป่า ยุกยิกยุกยิกจนกระทั่งหลับแล้วถึงนิ่งเพราะมันถูกกระตุ้นเกินกว่าเหตุ เพราะฉะนั้นนมเป็นอันตรายโดยตรงต่อสมองและการพัฒนาการของเด็กจริงๆและผู้ใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นปัจจุบันฝรั่งมาถึงบอกว่านมวัวเป็นสาเหตุของโรคพวกนี้ มันเป็นรายงานของประเทศที่กินนมมาก่อนเรา และเริ่มมีข้อเสียของนมมากกว่าเรา นมวัวไม่ได้ข้อเสียแค่นั้นนะครับ หมอหลายคนในสหรัฐอเมริกาเขียนตำรามาว่าเด็กสมาธิสั้นเกิดจากนมวัว ฉี่รดที่นอนเกิดจากนมวัว และปัจจุบันเขาสรุปว่าโรคที่สัมพันธ์กับนมวัวในเด็กนะครับ อันนี้ยังไม่รวมผู้ใหญ่ก็คือ เด็กปวดท้อง เด็กหูอักเสบหอบหืดฉี่รดที่นอนเลือดกำเดาปวดหัวท้องผูกไซนัสอักเสบออทิสติกสมาธิสั้น และนี่เป็นปัญหาสาธารณสุขที่ใหญ่มากในสหรัฐอเมริกาและปัจจุบันได้รับการโจมตี
อืม ก็อร่อย
นะครับ จากงานวิจัยชัดเจนว่านมเป็นสาเหตุหมายเลขหนึ่ง ทีนี้หลายคนถามผมว่า แล้วควรจะกินนมยังไง วิธีกินนมที่ถูกต้องคือสูงสุดนะครับ คือสัปดาห์ละ1กล่องหรือสัปดาห์ละ1แก้ว และวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการกินนมก็คือโยนทิ้งถังขยะ นะครับ คำถามท่านดีมากเลยครับทีนี้นมถั่วเหลืองผมจะตอบให้ชัดๆเลยนะครับ คือปัจจุบันผมเชื่อว่าหลายท่านทราบว่านมถั่วเหลืองเนี่ยไม่ทราบเสียงดังไปหรือเปล่าครับ ดีนะครับ นมถั่วเหลืองเนี่ยปัจจุบัน เขาเอามาใช้ให้ผู้หญิงวัยทอง ให้ผู้หญิงวัยทองกินแล้วพบว่าผู้หญิงมีอาการวัยทองลดลง คำว่าวัยทองคือผู้หญิงที่กำลังจะเริ่มหมดประจำเดือนแล้วมีอาการปวดเมื่อยตามตัวตัวร้อนวูบวาบเหงื่อออกตอนกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับอารมณ์หงุดหงิด
ซีสวัสดีลูก
จริงๆแล้วผู้ชายก็มีวัยทองเหมือนกันครับแต่เราไม่ค่อยยอมรับเนื่องจากว่าเราไม่มีประจำเดือนแต่วัยทองในผู้หญิงเนี่ยจะสัมพันธ์กับการที่ฮอร์โมนอีสโตรเจนโปรเจสเตอโรนตกลง
ทำอันนี้ไปแจก
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเขารู้ว่าในนมถั่วเหลืองมีฮอร์โมนอีสโตรเจน เป็นฮอร์โมนที่พืชมันสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นเขาแนะนำให้ผู้หญิงวัยทองกินนมถั่วเหลือง้
เตรียมเสร็จหมดแล วเตรียมกระเป๋าแล้วไอ้นี้จะเอาไปนอก
ทีนี้เรากลับมาดูว่านมถั่วเหลืองมีอันตรายอย่างไร
จะเอาไปที่นู่น
อันตรายข้อแรกของนมถั่วเหลืองคือไม่เหมาะกับผู้ชาย
จะเอาไปต่างประเทศน้องซีถือขึ้นเครื่องได้ไหมลูกอย่างเงี้ย
เพราะ ในเด็กผู้ชายที่อายุเกิน10 ปีเด็กเหล่านั้นจะต้องเป็นผู้ชายเต็มตัวมีการเจริญเติบโตมีการสร้างเติมมีการ
จะเอาถือขึ้นเครื่องไป เตรียมของหมดแล้ว
เจริญพันธุ์เป็นผู้ชายเต็มตัวด้วยฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนเพศชายเพราะฉะนั้นการเอาน้ำเต้าหู้ให้ผู้ชายอายุเกิน10 ขวบกิน
เอาไปที่ออฟฟิศไงเอาไปให้เพื่อนกับเจ้านาย
จะทำให้ผิวพรรณเด็กผู้ชายคนนั้นดีมากแต่เด็กจะเป็นผู้ชาย
ไม่ได้ทำขาย
น้อยลง
ออเดอร์ที่ทำขายคือเดี๋ยวกลับมาทำให้
สเปิร์มตกลง มีลูกยากขึ้น แล้วก็ตุ้งติ้งขึ้นนิดนึง
อันนี้ไปให้เจ้านายก่อนเขาอยากลอง ขี้เกียจถือ
อันนี้เป็นงานวิจัยที่เขายืนยันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราคงไม่ต้องเอาตัวเองไปทดสอบ
ขี้เกียจถือเครื่องไปทำที่นู่นเนี่ยเขาบอกให้เอาเครื่องไปขี้เกียจถือ
เพราะฉะนั้นนมน้ำเต้าหู้ไม่เหมาะกับเด็กผู้ชายถ้ายังคิดว่าต้องการเป็นผู้ชาย
ไม่รู้จะมีเวลาว่างเปล่าไง
100% เต็ม แล้วก็ ในผู้หญิงที่จะกินน้ำเต้าหู้ปริมาณที่เหมาะสมคือวันละ1 แก้ววันละ1 แก้ว และน้ำเต้าหู้ที่กินให้ถูกต้องต้องกินห่างมื้ออาหาร2 ชั่วโมงจะก่อนก็ได้หรือหลังก็ได้พูดง่ายกินตอนท้องว่าง
ทำให้เจ้านาย เอาไปสักสองกล่องคิดว่าจะถือขึ้นเครื่องไปสักสองกล่อง หนูซีเอาเปล่าลูก
ห่างจากมื้ออาหารมื้อไหนก็ได้นะครับ2 ชั่วโมง
หนูเอาไหม
เพราะในน้ำเต้าหู้มีไฟเบอร์ชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าไฟโตอีสโตรเจนโทษ
เดี๋ยวทำให้ โหแต่มันไม่คุ้มหรอกค่ารถมาเอาอะไรอะโอ้ไม่คุ้มไม่คุ้ม
phytic acid หรือไฟเตตไฟเบอร์ชนิดเป็นไฟเบอร์ที่แข็งแรงมากเพราะฉะนั้นถ้ากินพร้อมมื้ออาหารมันจะทำให้การย่อยและดูดซึมสารอาหารในมื้อนั้นๆตกลง
เดี๋ยวส่งไปให้ก็ได้ทีหลังเดี๋ยวกลับจากนอกก่อน
ต้องแยกกินต่างหากนะครับถ้าจะได้ประโยชน์เต็มที่
กลับจากนอกก่อนลูกถ้าจะกินนะจะชิมนะเดี๋ยวส่งไปให้หนูเอาที่อยู่มา
ผมคงไม่ต้องพูดถึงเรื่องนมอีกนะครับ
กลับจากนอกก่อนอันนี้เอาไปให้บอสก่อน
มันยังมีอีกเยอะข้อเสียของมันแต่ว่าเอาเป็นว่าผมเชื่อว่าหลายคนคงเริ่มเข้าใจแล้วว่าหลายหลายท่านคงเริ่มเข้าใจแล้วว่า นมวัวไม่เหมาะกับคน
ถือขึ้นเครื่องได้ป่ะหนูซี
เพราะนมวัวมีไว้ให้วัวกินนมคนมีไว้ให้คนกิน
อันนี้ถือขึ้นเครื่องได้ไหมลูก
นะครับคนเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างเดียวในโลกนี้ที่กินนมข้ามสายพันธุ์
แต่เคยถือข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นนะ เนี่ย
และการกินนมนั้นกินอย่างต่อเนื่องไม่หยุด
เดี๋ยวจะถือขึ้นเครื่องสักสองอันสักสองกล่อง
ซึ่งจริงๆผิด แล้วเป็นต้นเหตุของโรคมากมาย ปัจจุบันทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ สาเหตุของโรคภูมิแพ้หมายเลขหนึ่งคือนมวัว
อะไรนะหนูได้ใช่ไหมลูก
สาเหตุของกระดูกผุในคนแก่ในสหรัฐอเมริกาคือนม
น่าจะได้เนาะขนาดข้าวเหนียวมะม่วงยังได้เลย บอสกับที่ออฟฟิศเขาอยากกิน
วัว เพราะนั้นถ้าใครบอกว่ากินนมแล้วกระดูกไม่ผุ
เขาไม่เคยกินไง จริงๆก็ให้เอาเครื่องไปนะ แต่ว่าไม่ไหววะขี้เกียจถือ
ชาติหน้าครับไม่ใช่ชาตินี้ ชาตินี้ต้องผุแน่นอน
เขาให้เอาเครื่องไปทำที่นู่นเลยไงไปทำแจกเลยไงแต่ว่าไม่เอาขี้เกียจ
เพราะฉะนั้นโรคกตัญญูในคนสูงอายุในเมืองไทยปัจจุบันมีอยู่ 2โรคที่คนในเมืองไทย
เดี๋ยวเครื่องแตกเดี๋ยวโดนโยนแตกไง เพราะว่าไม่ได้กระเป๋าใหญ่ไปเอากระเป๋าใบเล็กไป
ถูกแกล้งโดยไม่รู้ตัวด้วยลูกกตัญญูก็คือ ลูกกตัญญูซื้อนมไปให้พ่อหรือแม่กิน แม่ก็จะกระดูกผุพ่อก็จะกระดูกผุโดยผู้หญิงจะผุเร็วกว่าผู้ชายนะครับโดยเฉลี่ยนี่ถือว่าผู้หญิงตั้งแต่เริ่มต้นกระดูกจะบางกว่าผู้ชายอยู่แล้ว
นี่ เอาไปสักสองกล่องแล้วก็เอา
อันที่สองคือว่าโรคเวียนศีรษะ ในคนสูงอายุที่เป็นเวียนศีรษะปัจจุบัน
น้ำอะไรวะ น้ำจิ้ม
ตื่นมางงเดินงง
ซีฟู้ด
นั่งเร็วๆหน่อยเวียนหัวลุกเร็วๆหน่อยหน้ามืด
เอาไปด้วยได้ใช่ไหมลูก หนู
เราพบว่าในกลุ่มนี้ถ้ามีประวัติกินนมหลังจากที่หยุดกินนมแล้วอาการดีขึ้น
เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน
ต่อไปขนมที่ชอบมากที่สุดคือไอศครีม 70
อันนี้ยายส่งมาให้ฟังไง แม่ส่งมาให้ฟัง เป็นการดูแลร่างกาย รีบทำอันนี้ก่อน เดี๋ยวต้องไปรับน้องมุกอีกนะ เดี๋ยวไม่เสร็จ เสื้อผ้าแพ็คเสร็จหมดแล้ว น้องซีชอบน้ำหอมเปล่า ฮะ ชอบน้ำหอมเปล่า เออ ลองถามลุงโสสิหอมนะ น้ำหอมจากที่นู่นน่ะ แต่ต้องดูนะ แต่ยี่ห้อเดียวกับลุงโสไม่มีหรอก เพราะว่าของลุงโสนั่นเอามาจากดูไบ ถ้ามีก็คือใกล้เคียง แต่เหมือนลุงโสไม่มี อันนั้นฝากเขาหิ้วมาจากดูไบ ชอบน้ำหอมป่ะ ชอบไหมลูก อะไรนะ เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ โอ้โห อะไรวะ อะไรก็ไม่เอา โอ้ยอะไรก็ไม่เอา อาหรับมัน แต่น้ำหอม ถ้ามันเป็นน้ำหอมแท้ไม่น่าแพ้นะหนู แพ้เหรอ มันไม่เหม็นนะ มันหอมนะ คือมันมีหลายแบบ มันมีแบบฉุนกับธรรมดา ลองถามลุงโสดิ หอม หอมมาก แป๊บนึงนะ ไม่ได้อ่านนะ เดี๋ยวแป๊บนึง พิมพ์อะไรมาไม่รู้เลยนั่นน่ะ แป๊บนึง โอ้โห ใช้ออดี้เหรอ โอ้ ใช้เล่นของสูงเลย ป้าไม่เคยใช้หรอกอย่างนั้นน่ะ เพราะว่า อยู่อาหรับก็รู้แต่น้ำหอมอาหรับ <laughs> น้ำหอมอย่างนั้นไม่เคยใช้ จะมีขวดนี้ไม่รู้ยี่ห้ออะไร เจ้านายซื้อให้คราวไปครั้งก่อนนู้นนานละ แต่ก็ให้น้องมุกแล้วไง ให้ลูก แต่มันหอมนะหนู อ๋อ อืมอืมอืม ทางเขาไม่มีนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแต่งงานน้องก่อนแต่งงานน้องชายเพื่อนก่อนเดี๋ยวจะเอาไปทำงานเอาไปทำเลี้ยงเขาในงานแต่งงาน แผนไว้แล้ว ทองม้วนเนี่ยเดี๋ยวไปอีกไง เขาแต่งงานปีหน้า เขาบอกแล้วเดี๋ยวจะเอาไปทำเลี้ยง เอาไปทำเลี้ยงคนที่นู่นในงานแต่งงานไง เป็นขนมไทยเอาเครื่องไปแต่คราวนี้ไม่เอาไปคราวนี้ไปธุระ นี่ ใส่เนยเยอะๆไอ้ไม่ใช่ใส่เนยเยอะๆพูดผิด ใส่อะไรวะ จะทำสักสองกล่องเนี่ย อะไรนะลูก อ๋ออาหรับมีแบบฉุนก็ไม่ฉุน จริงๆลูก อาหรับมีแบบฉุนก็ไม่ฉุน ที่ใช้นี่ไม่ฉุนนะเพราะว่ารับไม่ค่อยชอบฉุนกลิ่นมันจะละมุน ถามลุงดิฉุนไหมอ่ะ เพราะครั้งที่แล้วฝากเขาหิ้วมาสองขวดเองได้มาสองขวดครั้งที่แล้วอะ ใช้ขวดหนึ่งใช้เองขวดหนึ่ง มันหิ้วมาได้ไม่เยอะไง มันเป็นแบรนด์ของอาราบิกอะ บางตัวหิ้วมาได้ไม่เยอะเขาไม่ให้หิ้ว อันนั้นฝากเพื่อนหิ้วมา ไม่ค่อยฉุนนะอันนั้นนะหอมหอมติดตัวทั้งวันเลยแหละ ต้องถามลุงถ้าลุงไม่เอาไปให้สาวอะนะลุงจะรู้ว่าหอมเปล่า ถ้าลุงเอาไปให้สาวก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตอบไม่ได้ <laughs> ค่อยตอบว่าไดต้องถามลุง กี่โมงแล้วไม่รู้เนี่ยพยาเดี๋ยวต้องไปรับน้องมุก4 โมงใครส่ง message มาวะ <laughs> อันนี้มือถือลูกนี่หว่าอ๋อรอดไป เดี๋ยวน้องมุกกลับมาก็ได้ใช้ตัวเดียวละเพราะว่าน้องมุกเขาต้องใช้ของเขาอะ ทำไม มือด้ามดามมาอยู่ในห้อง น้องมุกเขาต้องใช้ของเขา ทำไม มือด้ามดามมาอยู่ในลุงใช้น้ำมันพาย <laughs> โอ้ยกูขำ ลุงใช้น้ำมันพาย โอ้ยกูขำ ไม่พอดีทองม้วนโอ้ย โอ้ยไม่เลยโอ้ย สงสัยเป็นสับปะเลอ โอ้ยกูกลัวว่าผี โอ้ย จะได้เต็มกล่องแล้วเนี่ยไวนะ รู้วิธีการยังไงล่ะเดี๋ยวกลับมาค่อยมาแก้ตัวนะของใครแตกๆกลับมาก่อนเด้อค่อยมาแก้ตัวเพราะว่าหลังจากนั้นพี่เผือกก็ป่วยเลย เพิ่งดีขึ้น เพิ่งดีขึ้นก็ได้เดินทางต่อเลย <laughs> เมื่อวานเห็นน้องสาวไปสักคิ้วสวยมากที่กรุงเทพ พันกว่า <laughs> ไม่กล้าสักอะบอกแม่เมื่อเช้าบอกไม่กล้าสักหรอก แหมเขาเงินเดือนเยอะเนาะเขากล้าสักได้อยู่เราไม่กล้าเสียดายตังค์ว่ะ แม่บอกขอบอสมาดิ <laughs> ไม่กล้าขอมันหรอก <laughs> ยังคิดอยู่เนี่ยหรือจะเอาเครื่องไปไว้เนี่ยอุปกรณ์ไปซื้อที่นู่นได้เนาะ ที่นู่นมีหมดอ่ะ หรือจะเอาเครื่องไป <laughs> เอาเครื่องไปทำทองม้วนที่ออฟฟิศ <laughs> ให้แขกมันงงเลยขนมอะไรของมึง แต่อุปกรณ์มันไม่ค่อยมีไง กลัวมันโยนแตกด้วย แจ่มเลยนะถ้าถือไปเนี่ย ไปทำให้หลานไง